ไก่ทอดกับ fish and chips อันไหนขายดี
ไก่ทอดครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้
แล้วไก่ทอดกับแซลมอนอันไหนขายดีกว่า
แซลมอนมันขายดีของมันมาตั้งนานอยู่แล้วครับไก่ทอดที่มันขายดีช่วงนี้ก็คือมันเป็น
อ๋อ
new menu
แล้วมันมีอีกอีกนานไหมพี่อันนี้
ช่วงนี้เป็นเมนู special ครับอาจจะมีแค่เดือนนี้
อ๋อเหรอ
อาจจะนะครับคุณลูกค้า
อืม
ถ้ายอดนิยมก็อาจจะมีต่อไปนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้บริหาร
ผมเอาวันนี้นะ
เอาแซลมอนดีกว่า
ซอสมะเขือ
ได้
ขอซอสมะเขือเทศนะครับ
พอพี่อันกดเอาแล้วครับ
อนุญาต
ไหนพี่อันนะ ไม่พี่อันเขาปิดปิดคำเชิญอยู่นะครับ
อันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกเครื่องเคียงได้หนึ่งรายการครับเป็น side dish ของสะพานโค้งครับที่กลับบ้าน
สะพานโค้งกลับบ้านเอาเป็น มันบดมิโซะอะไรครับ
ได้ครับโอเคครับคุณลูกค้ามีเป็น ปลาน้ำดอกไม้หนึ่งรายการสเต็กแซลมอนกับผงทรัฟเฟิลหนึ่งรายการนะครับสเต็กซี่โครงสะพานโค้งกลับบ้านหนึ่งที่ wrap chicken American หนึ่งที่นะครับกลับบ้านเครื่องดื่มมีโปรโมชั่นดีท็อกหนึ่งแถมหนึ่งนะครับคุณลูกค้า ส่วนตัวไก่ยังนะครับ
ไก่ยังกินไม่หมดหรอพี่ อร่อยไหมไก่อร่อยไหม ไก่กับแซลมอนอันไหนอร่อยกว่า
แซลมอน อยู่
แซลมอนอะ
ที่คุณลูกค้าชอบครับคุณลูกค้ามัน
ไก่กับ fish and chips อันไหนอร่อยกว่า
นั้น
มองหน้าไอ้เคิร์นไปไอ้เคิร์นอยากกิน fish and chips
ก็อยู่ที่คุณลูกค้าชอบทานครับ
ฝากน้อง ฝากน้องซื้อนี่ไปดิซี่โครงหมูฝากน้องล่ะ หรือซื้ออ๋อซื้อไก่ฝากน้องดีกว่าเปลี่ยนจากซี่โครงหมูดีกว่าไอ้เคิร์นบอกเขาบอกเขาบอกเขา
โทษนะครับขอเปลี่ยนออเดอร์กลับบ้านนะครับ
ซื้อไก่ฝากน้องดีกว่า อ๋อจะสั่ง wrap ไปแล้วดิ wrap ไก่อ่ะ
ครับแต่แล้วแล้วต้องกินเลยนะพี่ท่านแช่
อ๋อเหรอ
ได้ครับ
งั้นเปลี่ยนจากเปลี่ยนจาก wrap ไก่ที่ฝากอะครับเป็นไก่ทอดกลับบ้านได้ไหมครับ
กลับบ้านนะก็เป็นเซตนะครับ
เป็นเซ็ต
ได้ครับ
เป็น wrap กับซี่โครงนะครับ
ได้ครับ
ผมเปิดคำเชิญอยู่นะครับ เฮ้ยผม อ๋อเหรออ๋อหรือผมกดปิดคำเชิญแน่เลยเมื่อกี้ มีคนเชิญผมมาแล้วผมกดปิดอ๋อแสดงว่ามันปิดทุกคนเลยครับเนี่ยผมเชิญพี่อั๋นไม่ได้อะ บอกพี่อั๋นปิดเปิดได้ยังไง พี่อั๋นสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลย
พี่อั๋นสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันอาหารสุนัขมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ได้ครับพี่
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้คนวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป ส่งที่ประจวบ
อ๋อครับไหนครับพี่อั๋น
ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหเต็มเลยทุกคนดูดิ
อ๋อโอ้ โอเค อนุโมทนาบุญครับพี่อันครับ
นี่นะครับเพื่อนๆทุกคนคุณนิกกี้มอบมาให้สองร้อยกว่ากิโลนะครับผม เยอะมาก
อนุโมทนาบุญครับพี่อัน
อันนี้คุณนิกกี้ผลิตเองเหรอครับ
ผมตอนแรกผมผลิตมาขายพี่แต่ว่ามันขายไม่ดีผมก็เลยโอเคไม่ขายแล้วแจกแล้วกัน
<laughs> ขายไม่ได้แจกเลยฮะ สองร้อยกว่ากระสอบนะครับทุกคนดูดิแพ็กเกจอย่างดีเลยอะครับ
แจกเลยพี่
สุดยอดมากๆเลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวส่งต่อไปให้ไปให้กับแม่อุเลยนะครับเขาเขาอยู่ที่เขาอยู่ที่ประจวบ เขาเป็นเป็นคนแบบรับเลี้ยงหมาจรจรจัดอย่างเงี้ยสองร้อยกว่าตัว
ครับ อาอนุโมทนาบุญครับลูกพี่
อนุโมทนาบุญกับคุณนิกกี้ด้วยครับเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวให้คนวิ่งไปส่งที่นู่นต่อเลย
ขอบคุณนะครับพี่อันครับ
thank you เลยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
ได้พี่แล้ววันไหนนัดเจอกันบ้างนะครับพี่อัน
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
ครับ
เมื่อไหร่ว่าง
ได้พี่เดี๋ยวผมอัดไปครับหรือพี่ว่างเมื่อไหร่ครับพี่
นี่ ไปถอยมาใหม่อีกคันหนึ่งแล้วเนี่ย
อุ้ย รอเลย ชอบมาก
อุรุตอุรุต
แล้วไอ้นี่พี่อันซื้อมือหนึ่งมาเลยพี่
อุรุตสีดำ
ผมอะตอนเนี่ยผมอะอยากอยากขายเฟอร์ผมอะอยากขายเฟอร์แล้วก็ซื้ออูรุตเนี่ย
มือหนึ่งมือหนึ่ง โอ้ใช้ดีมากอุรุตใช้ดีมากๆ
แล้วพี่ซื้อ ซื้อมือหนึ่งหรือมือสอง อ่าพี่
มือหนึ่งจะให้ดูให้ดูให้ดู ไอ้กุญแจกุญแจอยู่ไหน อุรุตใช้ดีมาก
เนี่ยผมอยากผมอยากได้อัดเลย
ก็คือ ได้ได้อุรุตมา ลืมลืมลืมอันนี้อะไรกุญแจมันหน่อย ได้อุรุตมาลืมคันอื่นเลยโอ้ใช้แบบว่าขับสนุกมาก
turn turn เฟอร์เพิ่มตังเอา เอส ที โอ มาได้ไหม
ไอทีโอเหรอ
ได้ไหม turn turn เฟอร์แล้ว
เอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่า
เออแล้วผม turn เฟอร์รารี่ได้ไปละเพิ่มสิบล้านเอา เอส ที โอ มาได้ไหม
<laughs> ตายเลย <laughs> ขาดทุนเลย แต่เฟอร์รารี่สวยนะของคุณนิกกี้
สวยแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ลูกพี่
นี่ให้ดูภายใน นี่ภายในมันสุดยอดมากๆเลย
ผมชอบมากอันเนี้ยกูรู้เนี่ย
เห็นไหม
อยากได้มาก
มันมัน มันกว้างมากๆเลย
อยากได้มากพี่ผมอะ
ใช้ดีจริงๆผมบอกเลยน่าน่าไปเอาอูรุตมาใช้ เนี่ย
อันนี้เป็นอูรุตธรรมดาหรืออูรุตเอสอะพี่
โอ้มันเป็นมันเป็นตัวพิเศษเลย เป็นตัวแบบว่าตัว
เท่เลยอะ
เป็นตัวหลังคาแก้วเลย
ครับ
มันแต่งมันแต่งทั้งคันเลย
เออผม อยากได้มากพี่เพราะว่าเฟอร์ผมไม่ค่อยได้ขับแบบเปลี่ยน
แล้วแล้วมันใช้งานได้ได้ดีด้วยเวลาแบบว่าเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราขับสบายมาก
เออ ใช่ครับพี่ผมก็อยากได้พี่
อูรุตคันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบต้นๆครับทุกคน พอดีเพื่อนผมอ่ะเขาซื้อมาเขาเพิ่งซื้อมาเลยแล้วเขาไม่ได้ขับเขามีหลายคันเขาก็เลยเอามาแลกพระ
ครับ อ๋อ
ป้ายแดงเลยเขาเพิ่งเขาเขาเขาเพิ่งไปออกมาเลยออกมาป้ายแดงเลยแล้วทีเนี้ยเขาเขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยบอกว่าเอามาแลกพระได้ไหมก็เลยบอกโอเคเอามาเลย
เอา อ่า อืม ครับ
เขาก็เลยแต่ว่ามันแต่งทั้งคันเลย
แล้วแล้วแล้วอูรุตแลกเฟอร์ได้ไหม
โอรุแลกเฟอร์ <laughs> อยากได้คันไหน
อูรุตอยากได้อูรุตแล้วอูรุตอูรุต
ได้ เดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวพาไปที่หนึ่งไหมผ่อนผ่อนได้เอารถออกได้เลย
ได้พี่แต่ว่าเขารับ turn เฟอร์ ผมไหมพี่
รับ turn ก็คนคนที่ผมไปซื้อด้วยอ่ะที่ที่อ่ารู้จักวิทย์ไหมวิทย์ออโต้อ่ะ
เคยเคยเห็นใน อินเทอร์เน็ตอยู่ครับ
ใช่ที่เขานำเข้ารถอ่ะเขาเป็นเขาเป็นรุ่นพี่ผม ก็คือสามารถสามารถไปเอาได้เลยแล้วก็ผ่อนแบบว่าไม่ต้องทำสัญญาอะไรเยอะเลยไม่ต้องไปผ่านไฟแนนซ์อะไรเลยก็คือสมมุติว่าเราสมมติว่าเราไป
อ๋อครับ
turn ใช่ไหมเราก็สามารถเอารถกลับได้เลย
ครับ
เอารถออกมาขับได้เลยแล้วก็ทำสัญญาผ่อนกับเขาไป
ได้ลูกพี่เดี๋ยวผมลองผมลองไปคุยกับเขาดูก็ได้ครับ
เนี่ยอยากได้คันไหนบอกผมก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดต่อให้ถ้าจะเปลี่ยนอะไรยังลองส่งรูปมาก็ได้
ได้ ได้เดี๋ยวคุยกันก็ได้ครับลูกพี่
ได้เลยโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่
ได้ครับพี่อั๋นสวัสดีครับ
วันไหนวันไหนว่างนัดกัน
ได้ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เพราะว่าจริงๆเฟอร์ผมก็ชอบนะครับ เอฟ ซี แต่ผมไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่ได้ใช้เลยเฟอร์ จอดอยู่บ้านเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้เวลาไปรับเปียโนผมขับรถตู้แล้ว เปียโนก็บอกหมดโปรแล้วเหรอเมื่อก่อนขับเฟอร์มาหาตลอดเลยนะ เดี๋ยวนี้ขับเองก็ขับรถตู้แล้ว ขับรถตู้ไปรับเลย
อ๋อพี่ขับรถตู้ไปรับเอง
เออขับรถตู้เลยเวลาไปหา ขับเอง
อ๋อพี่ขับรถตู้ไปรับเอง
เออขับรถตู้เลยเวลาไปหา ขับเองเลย
ว้าว
Hi how are you
ก็เลย สบายสบายนะคะ
อ่า
สบายดีไหมคะ
Where are you? I'm good สบายดีจ้า
Good.
I'm good
뭐 하는 중이었습니까?
ตอนนี้
คุณกำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่นะคะ
อ๋อ I'm uh stay with my brother waiting for dinner.
อ้าว waiting.
Yeah, waiting for dinner.
ว้าว dinner.
My brother, my brother.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Waiting for dinner.
어, so long time no see. 오랜만에 인사하고 싶어서 왔 어.
Oh, you want P K P K one one time?
응, 응, ได้ได้ได้ 오케이.
ฉันมาที่นี่เพราะฉันอยากจะทักทายหลังจากผ่านไปนานแล้ว
แล้วนะ
Uh, sorry, again please, again.
ฉันมาที่นี่เพราะฉันอยากจะทักทายหลังจากผ่านไปนานแล้ว
อ๋อ sure sure
ค่ะ จัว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 
sure we can we can ห้ามยิ้มห้ามยิ้มต้องทำหน้าตึงไว้
พี่นี่
ยิ้มไม่ได้
อืมพี่นี่พี่นี่พี่พี่พี่นี่
พีนิกกี้
พี่นิกกี้
นกยูง
พี่นิกกี้วันนี้วากินกันหรือยัง
อ่า I uh, dinner salad because I'm diet.
บะ
Salad salad vegetable.
sorry สลัด
Yeah, I will eat salad.
โอ้ สลัดสลัด
Salad salad.
สลัดสลัด
Do you like Thai food?
아, very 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 very
อ๋อ
very very 아, 그것은 어떤 음식인가요? 살랍? 살랍?
สลัดสลัด
มันเป็นอาหารประเภทไหน
ประเภทไหนคะสลัด
Sorry sorry again.
สลัด
มันเป็นอาหารประเภทไหน
สลัด
Like uh only vegetable vegetable and fish.
어, 피,
อ่า
아, 피시.
Vegetable and fish.
와우. 엄청 맛있겠다. So very very 알러이 food, 어,
มันดูอร่อยจริง ๆ
찡찡.
อืม
와 우.
I think I think you like ผัดไทย
I I want to eat 팥새우, 팥새우.
ผัดซีอิ๊วเหรอ
어, 팥새우.
อ่าผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว very good ผัดซีอิ๊ว
팥새우, 팥새우 very good.
อ่าผัดซีอิ๊ว very good.
응. 그 음식을 너무 먹어보고 싶습니다. 팥새우. 그거를, 그걸 너무 먹어보고 싶. 정말 시도해. 팥새우, 팥새우.
ผมอยากจะลอองอ
Yeah ผัด
범,
ผมอยากจะลอองอ
엉, 어.
Hi สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณนะคะทบขอบคุณค่ะ
นี่เขาเขาเป็นหมอไหม เอฟ ซี
피타
เขาเขาเป็นหมอป่ะคนเนี้ย
피 타 피 타
เป็นหมอป่ะเนี่ย โอ้ผมครับ
피 타 피타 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 피타
เป็นหมอ
피타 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 ขอบคุณนะคะ
นกยุงนกยุง นกยุง
ค่ะ
you are doctor right?
닥터
You are doctor, right?
나는 직업이 많습니다. 농류 many many job.
ฉันมีงานมากมาย
ค่ะ
อืม
응. 나의 직업 중 하나입니다,의 사 는.
ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอทำไมเรียกหมอ
나의 직업 중 의사도 포함됩니다. 나의 많은
อ๋อแต่งคอสเพลย์นึกว่าด็อกเตอร์จริง
어,
ในบรรดาอาชีพต่างๆของฉันรวมถึงการเป็นหมอด้วย
ค่ะเสียงขอบคุณนะคะ
อ่า
I'm I'm live concept concept.
อ๋อ คอนเซปต์อ๋อ can you be like can you be like uh nurse sometime nurse
<laughs> No, no.
nurse or teacher
아, teacher?
teacher teacher you work class you work class teacher
Yeah, I'm I'm Harry Potter 용, 해리 포터 용.
อ่า Harry Potter and can can you hit a bad student
<laughs>
if
Many many.
if I were your student you can hit me
나 는 여기 서 모든 걸 할 수 있어.
hit student
응.
ฉันสามารถทำทุกอย่างที่นี่
티니카.
อ๋อโอเค
어, 닥 터 and cooking, cooking, cooking and
can can you say can นกยุงนกยุง can can you say ทำไมมาสาย
I'm sorry. 문치, 문치. I'm sorry. I'm 문치.
หมาแน่
One more, one more speak plot.
Can can you say ทำไมมาสาย
ทำไมมาสายว่าทำไมมาสายอะไรนะคะ
อ่า ลืมลืมไปยิ้มแล้วกูเผลอยิ้ม
อะไรนะ
อืม
ทำไมมาสายทำไม
ทำไมมาสาย
ทำไมมาสายกับ what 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 what
Mean like if you were a teacher and I am a bad student I come school late very late ทำไมมาสาย
อ่า อ่าทำไมมาสาย
อืมทำไมมาสาย
ทำไมมาสายโอเค thank you สุดสุดค่ะ
ทำไมมาสาย โอเค nice to meet you นกยูง
Nice to meet you too.
nice to see you today
니키스. 음, 잠깐만.
니키나, 니키, 니키나, 니키나 챗, 니키나.
นชัดนชัด
넥찬?
Yeah yeah
Okay, 넥찬. So have a good dinner food eat.
โอเค see you later.
Good, yeah, bye. See you next time.
บ๊ายบาย teacher บ๊ายบายบ๊าย
수진아.
บาย
Bye bye, bye bye, teacher.
บ๊ายบาย
Bye bye นะคะขอบคุณนะ
ดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
น้อย หอมปากหอมคอ สามนาทีแป๊บเดียว มันเป็นมารยาทครับน่าเกลียดครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน TikTok แล้วเขาขอขึ้นอ่ะ ถ้าไม่รับเขาว่าน่าเกลียดครับ
ใช่ใช่เขาบอกเขาเขาขอพี่มา
มันจะดูไม่มีมารยาท ดีกันแล้วดีกันแล้ว งอนแป๊บเดียวเมื่อคืนงอนแป๊บเดียวไม่ได้ดูบอลเลยครึ่งแรกอ่ะ งอนแป๊บเดียวดีกันแล้ว แบบชีวิตจะได้ตื่นเต้นหน่อยถ้าไปแบบหวานตลอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไง ต้องมีเรื่องแบบ
อืม
สองวันเถียงกันสักเรื่องนึงอะไรเงี้ย จะได้ตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวมันสงบไป เดี๋ยวมันสงบไปคนเราอะใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
เดี๋ยวมันสงบไปอะ
เดี๋ยวเงียบเดี๋ยวเงียบ
เดี๋ยวเงียบเหมือนหนังอะสมมติแบบ มีแต่แบบหวานทั้งเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โหตอนจบไม่มันไอ้นี้ดีกว่า มีแบบทุกห้านาที
อืม
แอคชั่นทุกห้านาที มีระเบิดมั่งมีอะไรมั่งอะไรเงี้ยยิงกันมั่งทุกห้านาที สีสันสีสัน แบบได้ลุ้นอะ ได้ลุ้นอะ เอฟ ซี แบบตื่นมาแบบจะมีข้อความอะไรปะวะอะไรเงี้ย ได้ลุ้น วันนี้เจอน้องไหมไม่รู้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเอาอาหารไปให้อ่ะเมื่อกี้สั่ง สั่งอะไรให้น้องวะ ไก่ไก่ทอด
ซี่โครง
ซี่โครงกับไก่ทอด
ใช่
ใช่ปะ
หรือไก่ทอดกับ
สั่งไก่ทอดกับซี่โครงให้น้องซี่โครง
ใช่ ใช่ใช่เพราะเราเอาไอ้ไอ้หนังเทียนหนังออก
ใช่ปะ
ใช่
ซี่โครงกับไก่ทอด ให้น้อง เดี๋ยวบอกให้เบนโอกูขอชิมด้วยเลยว่ะ อยากกินไก่ทอดจริงๆแล้วอะ เนาะ ใช่ถ้าเหมือนฟุตบอลน่ะไปยิงแบบห้าหนึ่ง นาทีเจ็ดสิบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมันเนี่ย ต้องแบบลุ้นน่ะแบบทดเวลาจะยิงปะวะอะไรเงี้ย ไม่ดอกไม้ผมไม่ได้ให้นะดอกไม้ของ ของน้องเขานะ ดอกไม้น่าจะของเพื่อนเขาป่ะครับ ผมไม่ได้ให้นะครับ น่าจะของเพื่อนเขาอะ เมื่อวานไม่ได้ค้างสาย เอฟ ซี เมื่อวานไม่ได้คุยด้วย ก่อนนอนอะ ตึงตึงตึงเมื่อวานตึงใส่ไม่คุย เขาตึงเขาตึง หายแล้วตอนนี้ โครเอเชียไปแน่ เชื่อผมเถอะ ผมว่าโครเอเชียไปแล้วล่ะ ไม่น่ารอดแล้วโครเอเชีย เพราะเขาดีมันตั้งแต่ ตั้งแต่เออบอลโลกใช่ไหมที่เข้าชิงกับฝรั่งเศสใช่ไหม แล้วก็ ครั้งที่แล้วก็เข้ารอบลึกป่ะ เข้ารอบลึกป่ะวะโครเอเชีย บอลโลกก็เข้าลึก เข้าลึกหลายรอบแล้วอะไม่ไม่น่าได้แล้วล่ะผมว่า แก่แล้วใช่ครับโครเอเชีย ตุรกีนี่เล่นดีมากเลยกูแล ของเรอัลมาดริดอ่ะโอ้โหแม่งโคตรเก่งอ่ะ